สวัสดีครับทุกท่านครับผม
วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปซื้อสาหร่ายครับ ไม่ใช่ ไปไหนพี่ออม
วันนี้ไปหาลูกพี่อะ
ลูกเพี้ย ลูกเพี้ย
ลูกพี่จะด่าไหม
ไปหาพี่เดชพี่เดชแกเปิดร้านขายข้าวมันไก่
ไม่ได้
ไก่ย่าง พี่เดชแกเปิดร้านไก่ย่าง5ดาวใหม่ที่ อรัญประเทศเดี๋ยวไปดูว่าสวยไหมอยู่ตรงไหนอร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันไป ตอนนี้ก็ถึงแล้วเรียบร้อยนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับเยื้องๆบีควิกนู่น บีควิก ใช่ไหมพี่ออม อยู่ตรงข้ามบีควิกก่อนถึงบิ๊กซี
ถ้าเรามาจากทางตลาดโรงเกลือมันจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ตรงมาเลย นี่ไง5 ดาว เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องความอร่อยครับตัวนี้ไก่ย่าง5ดาวเขาอร่อยอยู่แล้ว แต่อยากจะบอกว่าอร่อยจริงๆอันนี้อะไรนะอันนี้ต้นตำรับหรืออะไรนะ มันมีสามสูตรมีต้นตำรับพริกไทยดำแล้วก็นั่นแหละมี3อัน แต่อันนี้อร่อยดี
อันนี้อร่อย
อันนี้เป็นปีกบนอันนี้เขามีโปรโมชั่นนะตอนนี้5ชิ้น59 บาทนะ
ส่งฟรีทั่วไทย
ได้ ใช่นะครับบูนพอดี อร่อยอร่อย
เขามีเว็บไซต์ด้วยเหรอ
นี่เจ้าของร้าน <laughs> โอ้ยน่ารักจัง ไปดี